ฝากก็ง่ายเล่นก็ง่ายถอนก็ง่ายนะครับผม สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะอยู่กับผมเนี่ยทีมงาน JetsadaLottoVIP นะครับผมนะฮะเว็บหวยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้เราผมจะพาทุกท่านนะฮะมาพบกับเกมนะฮะที่อยู่ในเว็บ JetsadaLottoVIP นะนั่นก็คือเกมป๊อกเด้งนั่นเองครับผมนะฮะแล้วเว็บเราเนี่ยเป็นเว็บเดียวที่มีนะครับผมเราจะพาเข้าดูระบบด้านในกันนะฮะว่าเกมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็สนุกแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปด้านในกันนะครับ โอเคครับ หลังจากทุกท่านนะฮะล็อกอินเข้ามาในเว็บ JetsadaLottoVIP แล้วนะครับผมเลื่อนลงมาเล็กน้อยนะครับจะพบกับเกมนะฮะป๊อกเด้งไฮโลนะกดคลิกเข้าไปเลยฮะแล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งที่เกมป๊อกเด้งนะครับผมนะฮะเอาอันนี้ยังอยู่ในห้องอยู่นะครับกดออกก่อนเนาะนี่ฮะห้องด้านนอกนะครับนะก็จะมีบอกนะโต๊ะยี่สิบนะครับผู้เล่นเจ็ดคนโต๊ะห้าสิบโต๊ะหนึ่งร้อยโต๊ะสองร้อยโต๊ะห้าร้อยแล้วก็โต๊ะ หนึ่งพัน นะครับนะยอดเครดิตเป็นเจ้ามือเนี่ยต้องมีขั้นต่ำเท่าไหร่นะฮะยอดเครดิตเป็นผู้เล่นเนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่ก็จะมีอธิบายไว้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอ่ะหลังจากนั้นครับกดเข้าห้องนะครับเราไปที่ห้องหมายเลขหกนะครับมีผู้เล่นค่อนข้างเยอะครับนะฮะเจ้าเนี่ยมีเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับเรามาด้วยงบ หนึ่งพันสองร้อย เราจะดูกันว่านะฮะวันนี้เราจะได้เงินกลับไปจากห้องหมายเลขสองนี้หรือเปล่านะโต๊ะยี่สิบนะห้องสองโต๊ะยี่สิบนะโต๊ะยี่สิบก็คือโต๊ะยี่สิบบาทนะครับผมนะเนี่ยจะมีเห็นนะมีรูปนะแล้วก็มีโต๊ะนั่งนะครับนะช่องไหนที่มันว่างอยู่ก็คือไม่มีผู้เล่นนะครับห้องนี้จะ จุได้เจ็ดคนนะครับก็คือเจ้าหนึ่งคนแล้วก็ผู้เล่นหกคนเนาะนะครับระบบการให้ไพ่เนี่ยนะครับเป็นระบบแบบสุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะฮะไม่มีการล็อกไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสุ่มแน่นอนเพราะว่าเจ้าก็เป็นคนธรรมดาเล่นนะครับผมนะก็คือเป็นคนเล่นทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าระบบสุ่มไพ่ของ JetsadaLottoVIP เนี่ยสุ่มให้ผมเนี่ยดีแค่ไหนครับวันนี้โอเคฮะเขาก็เจ้าเสียไปแล้วครับสามแต้มนะเมื่อกี้โอเคฮะกดเข้ามาตอนนี้ห้องเรามีหกคนก็ไม่เป็นไรฮะไม่เต็มไม่เป็นไรแต่ก็มันอยู่นะฮะรอรอเขาแจกไพ่กันก่อนนะฮะตอนนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเราเกมถัดไปฮะขึ้นแล้ว เราจะลองเล่นดูสักหนึ่งเกมนะนะว่าป๊อกเด้งนะฮะของเจษฎาลอตโต้เนี่ยสนุกแค่ไหนนะครับผมอ่ะนับถอยหลังมาแล้วฮะจังหวะนี้ ฮะ กรีดไพ่เล็กน้อยฮะ แจกฮะ นี่ฮะก็จะขึ้นไพ่สองใบกับเวลานะครับข้างขวาสามสิบวินะครับเราลุ้นก่อนนะเวลาเล่นไพ่เราต้องค่อยๆลุ้นนะฮะค่อยๆลุ้นเปิดหัวมาขึ้นมาเป็นสีแดงเหมือนจะเป็นเลขสี่ฮะ เราต้องการ เลขห้านะครับ สีอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้เราดูหัวก่อนค่อยๆเปิดหัวมาจั่วขึ้นมาเห็นสีแดงแวบๆแล้วสองเด้งหรือเปล่าสองเด้งหรือเปล่าเปิดขึ้นมาเฮ้ยตะขอมาอย่างนี้เลขสองเลขสองหรือเปล่า เลขสองหก หกแต้มไม่เด้งไม่เด้งอย่างนี้ถ้าเป็นปกติคนอื่น สู้ใช่ไหม สู้นะเอ้าผมจะจั่วนะเนี่ยโอ้โหไม่ทันไม่เป็นไรผมต้องลุ้นนะเนี่ยคือผมจากจั่วนะเมื่อกี้แต่ผมจั่วไม่ทันเพราะว่าผมมัวแต่อธิบายอยู่นะครับนะในกรณีที่แต้มน้อยๆอย่างเงี้ยเขาเลือกให้เราจั่วหรือจะผ่านก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแต้มเราต่ำกว่าสี่เนี่ยสี่ สาม สองอย่างเงี้ยนะครับระบบจะบังคับให้จั่วนะครับเพราะยังไงก็ต้องจั่วเพื่อสู้อยู่แล้วนะครับนอกจากว่าเราจะมีสองเด้งนะครับโอ้โหเขาจั่วมาเป็นแปดแต้มฮะเจ้าตอนแรกเจ้ามีสองแต้มนะจั่วมาได้หกเป็นแปดแต้มนะกินเราไปนะครับผมนะนี่ฮะถ้าเกิดเขาชนะเราเนี่ยเขาก็จะได้สิบเก้าบาทนะครับก็คือจะมีค่าตงนะครับอัตราการจ่ายคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับก็คือหักนะครับค่าตงไปนะครับผมเป็นค่าบริการเนาะนะครับตรงนี้นะเราเล่นต่ออีกสักหนึ่งเกมนะขอดูไพ่กันหน่อยฮะเมื่อกี้ไม่ยังไม่มายังไม่มานะครับนะเมื่อกี้นี้คือแบบระบบอาจจะยังแจกไพ่ไม่ดีเพราะเราเพิ่งเป็นมือใหม่รับน้องก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูว่าระบบรอบนี้เนี่ยจะสุ่มไพ่ให้เราเนี่ยน่ารักหรือเปล่านะครับมาฮะนับถอยหลังฮะ โอ้โหคนนี้มีพันเก้าฮะเข้ามาเล่นพันเก้าเลยนะครับรอบนี้เจ็ดคนครบฮะเพิ่มขามาหนึ่งขาอาจจะทำให้ไพ่ดีขึ้นนะฮะเราค่อยๆแง้มก่อนฮะแง้มอืออืออือเอ้ยเห็นแดงๆอีกแล้วเลขแปดหรือเปล่าหัวกลมๆเฮ้ยมาฮะแปดแน่นอนนะใบแรกครับ นะครับ แปดมาแปดมา ปึ๊บอ้าวป๊อกแปดไปจังหวะนี้ฮะ เจ้าไม่ป๊อกแน่นอนนะไม่ไงก็ไม่น่าป๊อกนะฮะรอบนี้ ผมน่าจะกินเจ้านะครับเราก็จะได้นะครับสิบเก้าบาทนะเป็นค่าตงนะครับศูนย์ นะได้ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับค่าตงประมาณห้าบาทเอ้ยหนึ่งบาทนะประมาณนั้น ดูนะเจ้าต้องจั่วนะครับเพราะว่าอย่างนี้เรากินละแน่นอนนะครับนี่ฮะเล่นง่ายๆครับป๊อกเด้งออนไลน์นะครับของ JetsadaLottoVIP นะครับสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมนะครับไม่ต้องออกไปเล่นไพ่ข้างนอกให้เสี่ยงตำรวจจับเสี่ยงโควิดกันนะครับอยู่บ้านเล่นไพ่ออนไลน์ครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเล่นกับเว็บที่มั่นคงเชื่อถือได้นะจาก JetsadaLottoVIP นะครับฝากก็ง่ายเล่นก็ง่ายถอนก็ง่ายนะครับผมนะครับฝากทุกท่านไว้ด้วยครับสำหรับ JetsadaLottoVIP นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะครับความสุขของคุณนะให้ JetsadaLottoVIP ดูแลนะครับผมสวัสดีครับ